สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์ไม่น้อยและเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเห็นโพสต์ของนักร้องดังอย่างก้อง ห้วยไร่ ลงภาพระหว่างบวชพระ พร้อมข้อความธรรมะในวันลาสิกขาว่า บวชที่ได้ไม่คุ้มเสีย เสียความกลัววัยชราไปจนสิ้น เสียความกลัวการนอนดินเมื่อลมหาย เสียความกลัวว่าต้องเจ็บทุรนทุราย สิ่งที่ได้คือกลัวเกิดอยากนิพพาน เนื่องในวันลาสิกขาสาธุ โดยหลายคนก็เพิ่งรู้ข่าวการอุปสมบทของก้อง ห้วยไร่ ในวันที่เจ้าตัวประกาศสึกนั่นเอง ก่อนที่ล่าสุดภรรยาของเบลคณิษฐาจะออกมาโพสต์เปิดใจถึงสาเหตุที่ไม่ได้บอกกล่าวเรื่องงานบวชในครั้งนี้ว่าปลื้มปิติในทุกๆบุญที่ได้กระทำมาขออภัยที่ไม่ได้บอกกล่าวญาติธรรมให้มาร่วมบุญ เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างที่มีความปรารถนาท่านอยากอยู่แบบวิเวก ด้วยเหตุผลว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกัน พบเจอกันได้อีกตั้งหลายวัน แต่ภายในช่วงที่บวชมีค่ามากๆ เพราะมีเวลาไม่มาก เพื่อนว่าเลยอยากอยู่ในธรรมให้มากที่สุด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ